แม่นจ้ะแม่ อันยังอยู่ ที่วันละ 4 ชั่วโมง อ๋อ ขึ้นวันละ 4 ชั่วโมงจ้ะ จะเซาะไป ฮะ จะเซาะไป บายบายค่ะ ว่าซั่นว่า หือ เอ้า พี่สาครอย่าบอกนะ หรือว่าบ้านใหม่เหรอพี่สาครคะ ทำไมไม่มีลูกประแจคะมาบ้านนี้ อย่าบอกนะว่าถอดเสื้อมาน่ะ เลิฟ 15 ดีจ้า สวัสดีนะคะพี่สาคร โอ้ย หนูกำลังจะลงพี่สาครจ๋า น้องออน น้องออน จากพี่สาคร สวัสดีค่ะพ่อสาคร พี่สาครสวัสดีค่ะ จากน้องออน น้องออน น้องออนจะไปเลาะใช่ไหม หรือว่าอะไรที่เขียนว่าเลาะใช่ไหม จะไปเลาะ บายบาย ว่าซั่นว่าแม่นบ่ ไป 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 ไปเลาะ ไปเลาะน้องออน ผู้ใดมาก่อนก็ไปก่อนคือว่าล่ะ ลูกนง ลูกนง ให้หัวใจกอดๆ มาเนาะ จากพ่อสาคร เอาสวัสดี แม่นผู้ใดอีกเนาะ บัดทีนี้เนาะ หัวใจ เขียนภาษาไทยอยู่แต่ด้านหลังบัดเป็นภาษาขอม คือเฮ็ด คือเป็นจั่งซั้นล่ะ ฮะ กดติดตามให้แล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า หนูจ๋า จะไปที่ทำงาน บ๊ายบายค่ะ พิมพ์ผิด อ๋อ โอเค วันนี้วันอะไรวะ วันนี้วันพุธ อ๋อ โอเค โอเค น้องออน เทคแคร์ ดูแล บ้านนี้เคยเข้าที่ไหนเรา อ๋อเหรอ นึก <laughs> ไม่เคย พี่สาครไม่เคยเข้าบ้านนี้ โอ้ย ยังดี ยังเห็น ขอบคุณนะคะ พี่สาคร ขอบคุณมากๆ ที่ยังมองเห็นบ้านหลังนี้ของน้อง น้องชื่ออะไรเนาะ น้องสวัสดีค่ะ หรือชื่อสวัสดีค่ะ นั่งบ่นอยู่เนี่ย พี่สาคร ขึ้นไลฟ์ ขึ้นไลฟ์ ลูกนงพ่อเข้าไปหาหนูลงพอดี ตะกี้สันว่า พี่สาครยังไม่นอนเหรอคะ หรือนอนเพิ่งตื่นหรือว่ายังไง เพราะมันจะเที่ยงคืนแล้วนะ พี่สาคร น้องน้ำฝนเป็นยังไงมั่งโอ้น้องน้ำใสพูดผิด น้องน้ำใสเป็นยังไงมั่งเอ่ย ทุกอย่าง เรียบร้อยโอเค ยังไม่นอนครับ พี่สาครนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็น FC ที่น่ารักมาก ขอบคุณ ขอบคุณ 23 ล้านดวงใจกับอีก 15 เลิฟเนาะค่ะเนาะพี่สาครหนูจะพาลงแล้วนะทีนี้ สมมาพาควรแล้วเนาะ ดูสิเนี่ยว่าจะพาเพื่อนๆลงตั้งแต่ตอน30 นาทีแล้วนะ30 นาทีแรก อยู่มาจนได้50 51 52เลย52แล้วนี่ อยู่นานมันก็ไม่เหรียญมันก็ไม่ขึ้นพี่สาคร ตอนนี้เรียบร้อย อยู่ครับ เคลียร์ที่บ้าน เขาอยู่โอเค พี่สาครได้ไปไหม ได้ไปอยู่ใช่ไหมหรือว่าไง อยู่ไกลกันไหม ไกลครับอ๋อ แต่ก็ไม่ได้ไปงานไม่ได้ไปงานใช่ไหมมันไกล บางทีมันก็ไม่สะดวกเนาะ ขอบ